แต่ละคนการทรงเรียกรูปแบบไม่เหมือน แต่การทรงเรียกทุกอย่างนะครับ มีคุณค่า และไม่มีอะไรที่ใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าครับ แค่เหลือแต่เราใช้ชีวิตตามการทรงเรียกหรือไม่เท่านั้น พี่น้องคริสเตียนรุ่นแรกใช้ชีวิตอย่างนี้มา จึงโลกนี้เห็นว่า พระลักษณะของพระเจ้าเป็นยังไง รักพวกเราแค่ไหน พระกิตติคุณของพระเจ้า พระคุณของพระองค์ยิ่งใหญ่แค่ไหน ความมั่งคั่งของพระเจ้า การสนับสนุนของพระเจ้า ช่วงนี้นะครับ ผมก็ชอบลูกา ลูกา ทำไมชอบลูกา เพราะว่าเท่าที่เห็นมาลูกาเป็นคนที่ไม่ทำอะไรมากมายนะครับ เราก็รู้จักดาวิด เราก็รู้จักโมเสส รู้จักพระเยซู แล้วก็คนที่เราก็รู้คนหนึ่งก็ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา แล้วเพราะว่ามันได้ยินบ่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ เมื่อก่อนผมชอบซามูเอลมาก เพราะว่าซามูเอลเป็นคนที่ให้คนอื่นได้รับการเจิม เพื่อพวกเขาเป็นวีรบุรุษของชุมชนของพวกเขา แม้ว่าซามูเอลเนี่ยอยู่เบื้องหลัง แต่ให้คนอื่นเป็นวีรบุรุษ ก็เลยผมชอบเขามาก และเขาเป็นคนที่ชอบฟังเสียงของพระเจ้า แต่เมื่อก่อนผมอยากจะทำแบบนี้ ผมอยากจะนั่งพระวิหารอธิษฐานนมัสการชอบ แล้วก็สร้างคนแล้วให้คนอื่นเป็นวีรบุรุษในสังคมของเขา แต่ช่วงนี้นะครับ คนที่ผมติดตามเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมไม่ใช่ซามูเอลแล้วนะครับ เมื่อก่อนอยากจะเป็นเปาโล เปาโลก็ไม่ใช่การทรงเรียกของผมนะครับ แต่เคยรับใช้แบบช่วงเปาโลก็มีบ้าง แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ผมสนุกมากเลย ผมนะครับ เห็นชีวิตลูกาแล้ว ผมคิดว่าน่าจะลูกามีความสุขมาก เพราะว่าอะไร สำหรับเขาเองเนี่ยวางมือรักษาโรคใคร ไม่รู้ว่าเขามีกี่คนที่ทำการอัศจรรย์ของพระเจ้าผ่านทางชีวิตเขา ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ เพราะเขามันไม่มีข้อมูลยังไง แต่ที่แน่ๆก็คือลูกานะครับ เขียนลูกาครับ โอเค มาธิว ลูกา มาระโก ยอห์น เราเรียกว่าพระกิตติคุณสี่เล่มใช่ไหมครับ เรื่องราวของพระเยซูอยู่ในสี่เล่มนั้น แต่รู้ไหมครับ มาธิวเป็นสาวกของพระเยซู แต่ลูกาไม่ใช่สาวกของพระเยซู เขาไม่เคยเจอพระเยซูมาก่อน แล้วก็ใครครับมียอห์นด้วยเขาเป็นสาวกของพระเยซูส่วนใหญ่คนที่เขียนหนังสือพระกิตติคุณสามเล่มนะครับอัครทูตครับ เขาเป็นคนที่ใช้เวลากับพระเยซูจริงๆแต่อีกคนหนึ่งลูกาเขาเป็นหมอเขาเป็นคนที่เรียนหนังสือสูงจึงเขาเอาข้อมูลของอัครทูตข้อมูลคนที่เห็นการพึงพระชนของพระเยซูเอามา เรียบเรียงตามคนอื่นเข้าใจได้เลย ให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็เขียนไว้กับกษัตริย์ด้วย ให้กษัตริย์รู้ว่าเรื่องราวของพระเยซูจริงๆเนี่ยเป็นยังไงแน่ คงแต่ละคนเนี่ยแค่ฟังแต่แค่เรื่องเดียวแต่ว่าอันนี้เป็นข่าวประเสริฐทั้งหมดที่ผมเก็บข้อมูลมา จึงอยากให้กษัตริย์รู้ว่า พระเยซูเกิดมาตามธรรมบัญญัติเดิมและสำเร็จความบาปของมนุษย์ที่บนไม้กางเขนและฟื้นจากความตายแล้วมีอะไรก่อขึ้น แล้วก็เขาก็จะเขียนกิจการอัครธรรมทูตให้กษัตริย์องค์นั้นอีกด้วย ว่าหลังจากพระเยซูฟื้นจากความตายแล้วแต่ละคนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วมีอะไรก่อขึ้นกับ รุ่นแรกของคริสเตียน นี่เป็นสิ่งที่ผมไปด้วยกับอัครทูตไปด้วยกับรุ่นแรกของคริสเตียนแล้วพระเจ้าทำงานกับพวกเขายังไง เขาเขียนเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่8ถึงเรื่องราวของเปโตร แล้วก็จากนั้นไปนะครับเขาตามเปาโลต่อไป ก็เลยคนที่เรื่องราวเปาโลเขียนก็ลูกาเช่นกัน ลูกาเป็นคนที่ไม่มีข้อมูลอะไรมากมายแค่รู้ว่าหมอและรู้ว่าเขียนลูกากับกิจการอัครทูตแต่รู้ไหมครับ จดหมายเขา ทำให้ เราเข้าใจ วิถีชีวิตของคริสเตียนเอง บรรพบุรุษแห่งความเชื่อใช้ชีวิตยังไงมาจึงเราได้ข้อมูลจากเขาจึงเรารับใช้ตามอย่างที่เขาเปิดเผยให้เรา โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกาเหมือนคนที่ ไม่ ทำอะไรเลย เรื่องเขาไม่มีเรื่องราวเขาไม่มี แต่เขานะครับติดตามอัครทูตและรุ่นแรกของคริสเตียนและติดตามเปาโล ที่บุกเบิกคริสตจักรแต่ละที่ตามบ้านเรือนแล้ว พระวิญญาณทำงานยังไงกับเขาหลับพระวิญญาณแล้ว ส่วนใหญ่พวกเขาทำอะไรกัน ลองดูสิครับลองอ่านกิจการจริงๆนะครับ ทุกที่ที่เปาโล ลูกาเขียนว่าทุกที่ที่รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพวกเขาพูดภาษาแปลกๆกันเลย เกือบทุกที่เลย สัญลักษณ์ ที่รับพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพูดภาษาแปลกๆครับ บางคนมันต่อต้านเรื่องภาษาแปลกๆถ้าไม่มีลูกาเขียนกิจการอัครธรรมทูตผมก็คง เห็นด้วยบ้างที่พวกเขาพูด แต่ลองอ่านกิจการอัครธรรมทูตดูสิครับ ชัดเจนเลยที่ไหนที่รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เกือบทุกกรณีเลยที่ลูกาเขียนพูดภาษาแปลกๆหมดเลย แล้วปฏิเสธได้ยังไง นี่เป็นของอาจารย์ศิษยาภิบาลผู้รับใช้ ผู้รับใช้ไม่ใช่ลูกของพระเจ้าหรอครับ ศิษยาภิบาล ไม่ใช่ลูกของพระเจ้าหรอครับ ศิษยาภิบาลแค่อาชีพเฉยๆตำแหน่งหน้าที่เฉยๆเราสูงไม่สูงกว่าพี่น้องสมาชิกครับ โอ้พี่น้องสมาชิกเรานะครับรับใช้ได้ดีกว่าผมสอนพระคัมภีร์ได้ดีกว่าผม มีหลายคนที่ดู Facebook แล้วมันชมเลย ก็บางคนมันแนะนำข่าวประเสริฐง่ายมากมีพลังบางคนเนี่ยสอนพระคัมภีร์จนเราใช้ได้เลย ก็มีได้ยินข่าวดีของพี่น้องเรามีมากมายมาสอนได้ดีกว่าผมเลยภาษาไทยก็แข็งแรงกว่าผมต่างหาก มีความสุขมาก ผมเป็นคนที่ต้อง ต้อยต่ำกว่า ให้พี่น้องของเราต้องใหญ่ขึ้น เพราะว่านี่เป็นหน้าที่ผู้รับใช้นี่เป็นหน้าที่ผู้ปรนนิบัติ นี่เป็นหน้าที่ที่พระองค์บอกไว้คือ5หน้าที่ในคริสตจักร บางคนเป็นอัครธรรมทูตผู้เผยพระวจนะ นักประกาศข่าวประเสริฐศิษยาภิบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมวิสุทธิชนให้ดีรอบคอบ จนถึงให้พวกเขาผู้ใหญ่เต็มที่เต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระเยซู ก็ลองดูสิครับ พระเจ้าตั้งหน้าที่ของศิษยาภิบาลไว้ เพื่อพวกเขาเป็นวีรบุรุษในสังคมของเขา เพื่อพวกเขาสำเร็จการทรงเรียกของพระเจ้าเราเป็นผู้ปรนนิบัติผู้ปรนนิบัติต้องอยู่เบื้องหลังผู้ปรนนิบัติเนี่ยบันได เหยียบผมแล้วก็เอาขึ้นไปต่อก็ได้ ผมเป็นบันได ลูกาเป็นบันไดมาซามูเอลเป็นบันไดมาผู้โยนให้รับบัพติศมาบันไดมาพระเยซูบันไดมา เราเหยียบพระเยซูคริสต์แล้วพบกับพระเจ้าเลย สะพาน พี่น้องคริสเตียนรุ่นแรกใช้ชีวิตอย่างนี้มา จึงโลกนี้เห็นว่า พระลักษณะของพระเจ้าเป็นยังไงรักเรามากแค่ไหน พระกิตติคุณของพระเจ้าพระคุณของพระองค์ยิ่งใหญ่แค่ไหน ความมั่งคั่งของพระเจ้าการสนับสนุนของพระเจ้าการรักษาโลกของพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหน เรียนได้จากชีวิต พวกเขา เลย นะครับ นี่เป็นชีวิตพี่น้องเรา นี่เป็นชีวิตของผม นี่เป็นชีวิตลูกานี่เป็นชีวิตพระเยซูคริสต์ เราเกิดมา เพื่อ ทำเรื่องนี้ครับ สำแดงพระลักษณะของพระเจ้าให้โลกนี้เห็น ไม่อย่างนั้นเราอยู่แผ่นดินสวรรค์ดีกว่ายังไงก็กลับที่นั่นอยู่แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่นั่น เดี๋ยวร่างกายออกแล้วดวงวิญญาณก็อยู่ที่นั่นตำแหน่งก็อยู่ที่นั่นเกิดจากที่นั่นกลับไปที่นั่นที่นั่น อีกไม่นาน เงินก็หายไปชื่อเสียงก็หายไปเหลือแต่ดวงวิญญาณที่เรานำไปสวรรค์เอง ขอบคุณพระเจ้า อันนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดพระเยซูใช้ชีวิตแบบนี้ ลูกาก็ใช้ชีวิตแบบนี้การทรงเรียกเขาคือแค่เขียน กิจการอัครธรรมทูตเลยลูกาเลย การทรงเรียกเขา การทรงเรียกพระเยซู การทรงเรียกเปาโลแต่ละคนการทรงเรียกรูปแบบไม่เหมือนแต่การทรงเรียกทุกอย่างนะครับ มีคุณค่า และไม่มีอะไรที่ ใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าครับแค่เหลือแต่เราใช้ชีวิตตามการทรงเรียกหรือไม่เท่านั้นเอง ถ้าเราเดินในตามการทรงเรียก1คนก็ได้10คนก็ได้100คนก็ได้มุมมองของพระเจ้าเนี่ยเหมือนกันหมดเลย เพราะพระเจ้าฝากแค่นี้ยังไง1ดอลลาร์ก็ได้2ดอลลาร์ก็ได้5ดอลลาร์ก็ได้ แต่เราเอาดอลลาร์ที่พระองค์ฝากมาทำอะไรอยู่เรา และค่านิยมมุมมองของเรา กำลังตามอะไรอยู่ เข้าใจตามอะไรอยู่ เราลงทุนกับนิรันดร์ไหมที่บนโลกนี้หรือเราลงทุนกับเดี๋ยวเน่าเปื่อย สิ่งที่เน่าเปื่อยเนี่ยเราใช้ที่โลกนี้ที่เน่าเปื่อย ใช้เต็มที่ครับรวยเต็มที่ครับเพื่อเราสำแดงพระลักษณะของพระเจ้ายังไงไม่ใช่เพื่อบ้านไม่ใช่เพื่อ โน่นนี่นั่น ให้เรียบเรียงชีวิตของเราตามพระคำนั้นชีวิตของเรานะครับ เรียบง่ายครับเรียบง่าย นะครับ ถ้าพี่น้องนะครับจะมีเวลาก็ลองอ่านยอห์นบทที่17ทั้งหมดเลยนะครับ พระเจ้านะครับมาสอนเรื่องนี้มาและพระองค์อธิษฐานเรื่องนี้ให้กับมนุษย์ฟังเพราะอะไร นะครับ เพราะว่าข้อที่13ครับข้อที่13บอกว่า แต่บัดนี้ ข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์อีกไม่นานพระองค์จะถูกตรึงที่บนไม้กางเขนและไปสวรรค์ครับ แล้วก็พระองค์อธิษฐานต่อว่า ข้าพระองค์กล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ในโลก เพื่อให้ เขาได้รับความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์อย่างเต็มเปี่ยม พระองค์อธิษฐานกับพระเยซูอธิษฐานกับพระเจ้าแบบนี้เพื่อมนุษย์ฟังเอง มนุษย์ฟังเอง ยอห์นสิ่งที่ได้ยินจากพระเยซูคริสต์คำอธิษฐานพระเยซูเขียนเลย ข้อนี้เลย เพราะพระเยซูบอกว่าผมจะกลับไปหาพระเจ้าเพื่อโลกนี้นะครับมีความชื่นชมยินดีเต็มล้น ให้พระคำนำมา เพื่อเรามีความชื่นชมยินดีเต็มล้นใช้ชีวิตตามการทรงเรียก และสำแดงชีวิตของพระเยซูพระเจ้าที่ในสังคมและคนที่พระเจ้าฝากมาที่บนโลกนี้นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เราเอาอุปกรณ์ทุกอย่างมา เพื่อนำวิญญาณพวกเขา และสร้างสาวกของพระเยซูจนถึงเรามีโอกาส นะครับ อันนี้เป็นความชื่นชมยินดีมากที่สุด เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สมาชิกเราคนหนึ่งที่เปิดธุรกิจและ ก็เป็นไปได้ดีอยู่นะครับธุรกิจเป็นไปได้ดีอยู่ก็ทำได้ดีมาด้วยเขาตั้งแต่ ไม่มีอะไรนะครับเขาก็จะให้โตขึ้นได้ขนาดนั้นช่วงอายุที่ยังอายุน้อยกว่าผมด้วย แต่เขาก็บอกว่าหลังจากมันอันนี้เนี่ยมันไปได้อัตโนมัติธุรกิจไปได้อัตโนมัติแล้วเขาเบื่อสิครับ เบื่อ เพราะว่าเราถ้าใช้ชีวิตตามมาหาเงินนะครับเบื่อครับสิ้นสุดทางของมันเบื่อและว่างเปล่า แต่ว่าเรารู้ว่าทำไมเราทำงานและที่นี่เพราะว่าอย่างที่พระเจ้าประทานพระเยซูให้บนโลกนี้ พระเจ้าเองก็ประทานให้เราอยู่ที่นี่เหมือนพระเยซูคริสต์เลยแต่เงินเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่พบกับพวกเขาได้นี่เป็นอุปกรณ์ที่เรานำวิญญาณให้ถึงความรอดได้เมื่อใช้อุปกรณ์เต็มที่จึงเราทำงานเปิดธุรกิจมีปัญญาในบริหารเงิน บริหารเงินก็เหมือนกันถ้าเราบริหารเป็น เราสอนรุ่นใหม่ได้ด้วยนี่เป็นช่องทางที่ยังนำวิญญาณได้ต่อ สร้างสาวกได้ต่อ อันนี้แหละให้เรามีความชื่นชมยินดีแท้ พระเยซูใช้ชีวิตอย่างนี้มา คุ้มมากพระเยซูใช้ชีวิตคุ้มมากยอห์นใช้ชีวิตคุ้มมาก ลูกาใช้ชีวิตคุ้มมากครับ ถึงคิวเราแล้วครับ เราตอนนี้อยู่ในสนามกีฬา ที่พวกเขาวิ่งไปสำเร็จ ตอนนี้เราก็กำลังวิ่งไปสู่ที่นั่นอยู่ พระเจ้าแนะนำว่าเราใช้ชีวิตยังไงมีคุณค่ามากที่สุด ช่วงเวลาที่จำกัดในชีวิตนิรันดร์ เรามีชีวิตนิรันดร์แต่ตอนที่อยู่ที่นี่มีเวลาที่จำกัดจึงเวลาที่นี่นะครับมันสำคัญมากเลย ต้องมีปัญญา แล้วก็พระองค์แนะนำว่าอันไหนดีที่สุด ตั้งในศิลาของพระองค์นั้นมั่นคงนะครับ ดีที่สุด สิ่งที่พระเจ้าสร้างมาดีที่สุด ปัญหาคือ คริสเตียนหลายคนไม่เอายังไง เอาแต่ 50% เอาแต่อัศจรรย์ อัศจรรย์ดี แต่ใช้สองอย่างครับ เงินสมบูรณ์แบบ ทำไมเอาแต่ครึ่งหนึ่ง อาจารย์ครับเงินดีเงินดีต้องทำงานเก็บเงินเยอะๆทำนู่นทำนี่ทำนั่น ดีอันนี้เป็นวิธีบริหารเงิน ได้รู้ไหมครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์และเราจดจ่อกับเรื่องนี้ อาจารย์ครับ เราต้องมีเงินก่อนค่อยทำครับ คุณรู้ไหมครับว่าพรุ่งนี้จะพระองค์จะพาไปหรือเปล่าที่แผ่นดินสวรรค์ เราว่างเปล่าอยู่ดีเสียดายเสียดายมากเลย เก็บเงิน1 ล้าน2 ล้าน3 ล้านพรุ่งนี้พระองค์พาไป รู้ได้ยังไงว่าพระองค์จะพาใครไป คุณรู้ไหมครับว่าเวลาที่เหลืออยู่ของคุณมากแค่ไหน คุณรู้ได้ไหมครับว่า พระองค์จะเสด็จลงมาพรุ่งนี้หรือเปล่า ปีนี้หรือปีหน้า ไม่รู้ แต่พระองค์สัญญาไว้ พระองค์จะมาเร็วๆนี้ และอาการของมันนะครับ ผมคิดว่าครบบริบูรณ์แล้ว ดี มารานาธาพระองค์มาเร็วๆหน่อย โลกที่พระองค์ฝากมา สังคมที่พระองค์ฝากมา คนที่พระองค์ฝากมา เราตั้งใจสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าให้เขาเห็น พระองค์ก็ได้รับการให้เกียรติจากพวกเขา ชีวิต โลกนี้เราเกิดมาเพื่อเรื่องนี้ และทำหน้าที่นั้นแล้วกลับไปแผ่นดินสวรรค์ ความสุขมาก เหมือนพระเยซูคริสต์ที่เสด็จลงมาบนโลกนี้ เราก็คริสเตียน คริสเตียนคือตัวแทนพระเยซูคริสต์พระองค์อยู่ในเรา พระองค์ก็อยากจะทำแบบนี้ อยากให้ทำด้วยกับเรา การทรงเรียกของคุณอะไรครับ อย่างน้อยที่สุดก็ทิศทางการทรงเรียกของคุณตามนั้นเลยครับ แค่คนละนาที โอเค ผมลูกาทำไมลูกากำลังเห็นการทำงานของพระเจ้าในคริสตจักรพันธสัญญาใหม่แต่ละที่ ทั้งบันดุงตั้งเวียงป่าเป้าตั้งแม่สวยและบางมหาร แล้วก็ตั้งที่ไหน ประเทศเขมรพนมเปญไพลิน แล้วก็เห็นอูซาน อันซานพาจู แล้วก็อุดรหนองคายยโสธรเดี๋ยวไม่รู้ว่าพระองค์จะให้เราไปถึงแค่ไหน แต่แน่นอนเราจะไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลก เท่าที่พระองค์ยอมให้ไปนะครับ ผมเห็นการทำงานของพระเจ้าผ่านทางชีวิตพี่น้องแล้ว ผมจะเขียน ผมจะถ่ายวิดีโอว่าพระเจ้าทำงานยังไงกับวิสุทธิชน พระองค์ทำงานยังไงกับวิสุทธิชนที่ถูกแย่งตำแหน่งของตัวเองไปจากกลุ่มศิษยาภิบาล ผมชอบเขียนเรื่องนี้ ผมชอบเห็น การทำงานของพระเจ้าผ่านทางพี่น้องของเรานะครับ มีความสุขอย่างมากครับ พระเจ้าอวยพรพี่น้อง ในทุกๆด้านในชีวิต เพื่อโลกนี้เห็นพระลักษณะของพระเจ้า พระองค์จะได้รับให้เกียรติจากผ่านทางชีวิตของคุณในสังคม และคนที่พระเจ้าฝากไว้กับคุณตลอดไป นะครับอันนี้แหละ ดีที่สุดครับ นะครับ ถ้ามีโอกาสก็อ่านบทที่17เต็มที่ครับวันนี้ผมอ่านแล้วโอ้ประทับใจมากเลย โอ้พระเจ้าเนี่ยจัดชีวิตของเราเนี่ยให้ยิ่งใหญ่เท่าพระเยซูคริสต์